สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ BoxSet โออิชินะครับ ก็จะมีด้วยกันหลายสีเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ตัวอย่างนะครับจากเซเว่นนะครับก็ BoxSet จะมี สีเหลืองสีชมพูสีฟ้ามีหลายสีเลยฮะได้ข่าวว่าจะมีเป็น 10 กว่าเลยนะ10 กว่านะครับ จะมีแก้ว 10 กว่าสีเลยนะครับ จะ แต่ละสถานที่นะครับจะมีเซเว่นจะมีบิ๊กซีจะมีสถานที่ต่างๆ แล้วก็แก้วด้านในก็จะสีไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ไป ตามชมตามซื้อกันได้นะครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับ เล็กๆน้อยๆกันแล้วกันนะครับนี่แก้วสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นแก้วสีชมพู นะครับสวยมากนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นรูปโปเกมอน ต่างๆนะครับ ด้านหลังก็ จะประมาณนี้นะครับ ด้านในก็จะประกอบด้วย แก้ว1ใบนะครับ โออิชิ1ขวดแล้วก็การ์ด promo นะครับ การ์ด promo ก็เนี่ยจะเป็นการ์ด promo 1ใบนะครับ ด้านในก็ สุ่มนะครับใบ rare นะครับ ก็จะมีใบปิกาจูจะมี หลากหลายเลยนะครับ จะมีหลายใบเลยนะครับ ด้านในก็จะมีประมาณนี้นะ การ์ด promo 1ใบแล้วก็ ขวดโออิชินะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้แล้วก็แก้วด้านในนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้มาแกะให้ดูนะครับ ด้านในนะ แต่ว่าเราก็จะให้ ชมรีวิวก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับจะให้เพื่อนๆได้ไปตามซื้อตามสะสมกันได้นะครับ เลือกสะสมแบบเป็น box set แบบนี้ก็สวยดีมาตั้งโชว์นะเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่อยากให้ เพื่อนๆนะครับได้ ดูกัน box set นะครับ แล้วก็ได้ไปเลือกสะสมกันนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง NAMO MUSIC GAME ด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ก็ฝากติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย